ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวย รับชมแนวทางสูตรคำนวณ สูตรเลขวิ่งบน 2 ตัวเลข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  ก็เป็นปักหลักร้อยบน10บนหน่วยบน ประจำงวดวันที่ 16/7/68 ลงครั้งที่ 3 ใน YouTube นะครับสำหรับสูตรนี้ก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะครับ ทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้นะครับ ก็ลงแนวทางให้ได้รับชมทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกๆเดือนนะครับ ก็สูตรเลขวิ่งของเราก็จะมี 2 สูตรนะครับ ก็จะมีสูตรที่เป็นเลขวิ่ง 3 ตัวเลข แล้วก็สูตรนี้ 2 ตัวเลขนะครับ ก็อย่าสับสนนะครับ ก็มี 2 สูตรนะครับสำหรับช่อง YouTube we พารวยนั้นเป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงสำหรับคอมเมนต์ไหนที่เกี่ยวกับเว็บพนันทางช่องของเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมก็ไล่ลบไปนะครับ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะหายไปนะครับ พวกคอมเมนต์เหล่านั้นนะครับ เป็นสแปมที่ส่งมานะครับ ผมก็ไล่ทยอยลบออกไปจนหมดนะครับ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นผลดีอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งทางช่องเรานั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ก็รับชมรับฟังอย่างนี้นะครับ ทางช่องเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้น ก็อธิบายตามนี้ก็หวังว่าจะเป็นที่เข้าใจนะครับ ถ้ามีการคอมเมนต์อะไรที่เกี่ยวกับเว็บอะไรนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางช่องของเรานะครับ ก็ไล่ทยอยลบออกให้หมดนะครับ คอมเมนต์ที่แปลกๆเข้ามานะครับสำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็ได้รวบรวมนำมาให้ดูนะครับ เพื่อดูสถิติตัวเลขนะครับ ออกอะไรไปบ้างเพื่อนำมาคิดค้นคำนวณตัวเลขนะครับงวดล่าสุดก็ออก 9 4 9 2 4 6 9 1 นะครับ ส่วนวันที่ 16/7/68 ก็รอผลออกว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางใดหรือว่าจะมาตัวเดิมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะมาเลข 4 ต่อเนื่อง ก็รอลุ้นผลนะครับอาจจะเป็นเลขคู่โต๊ดเอาเลข 9 มาขึ้นบน เปลี่ยนเลข 2 เปลี่ยนเป็นเลข 9 เป็น 9 4 6 6 4 9 หรือว่า เปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับก็ดูตามสถิติตัวเลขนะครับตามที่สังเกตเอานะครับ ส่วนมากตัวเลขก็จะออกตัวเดิมๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าออกอะไรนะครับก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขไปเรื่อยเปื่อยนะครับก็ไม่มีใครล่วงรู้ ก็เลยได้แค่ verb to เดาเอาแค่นั้นนะครับ ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็เป็นการคาดการณ์ส่วนคำนวณตัวเลขนั้นก็มีที่มาที่ไปนะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเช่นกันนะครับ ต่อไปก็มาดูสูตรนะครับก็จะใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็มาได้ผลลัพธ์อะไรลงท้ายอะไรก็เอาเลขนั้นเราก็มาบวกด้วยเลข9นะครับ ตรงนี้ก็เป็น5บวก3นะครับหลักร้อยบนคือ5หน่วยบนคือ3ก็เป็น5บวก3เท่ากับ8จากนั้น8ไปบวก9เท่ากับ17ลงท้าย7ก็เลข7นะครับ วิ่งบน2เลขทำได้8และ7นะครับผลออกมา6 8 7 3 6นะครับ ก็มา2ตัวเลขเลยนะครับในวันนี้ก็มาเลขพี่น้อง เลขพี่น้องก็คือตัวเลขที่อยู่ติดกันนะครับอย่างเช่น0และ1นะครับแล้วก็1และ2จากนั้นก็เป็น2และ3ก็เป็นติดตัวเลขแบบนี้นะครับจากนั้นก็3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 0 0 1ประมาณนี้นะครับก็นี่คือเลขพี่น้องนะครับ ท่านผู้ชมก็รอลุ้นผลนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาก็จะออกประมาณนั้นนะครับไม่เลขเบิ้ลก็เลขพี่น้องก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลนะครับสำหรับใครที่ลุ้นรางวัล ของสลากกินแบ่งรัฐบาลของหวยลาวนะครับ ก็ พูดถึงช่องวันพารวยนะครับก็ลงแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับก็ไป รับชมได้นะครับที่ช่อง YouTube วันพารวย ส่วนช่องนี้ก็ลงสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับช่อง we พารวยของเรานะครับ ตรงนี้ก็6บวก7เท่ากับ13ลงท้าย3เลข3จากนั้น3บวก9เท่ากับ12ลงท้าย2ก็เลข2วิ่งบน2ตัวเลขทำได้3และ2นะครับผลออก2 2 7 8 5ก็มาเข้าตำแหน่ง หลักร้อยบนแล้วก็หลัก10บนนะครับเลข2ก็เป็นสูตรเลขวิ่งบน2ตัวเลขนะครับก็อย่าสับสนกับทำไมเลขวิ่งทำไมมี เยอะจังนะครับอันนี้เป็น2ตัวเลขนะครับอีกสูตรหนึ่งก็เป็น3ตัวเลขนะครับ ตัวเลขอาจจะไม่ตรงกัน หรือว่าอาจจะตรงกันซึ่งในงวดที่ผ่านมาตรงไปที่เลข9ก็มา91นะครับ ก็สามารถนำไปเทียบเคียงได้นะครับ ต่อไปก็นำ2 6 6 2 2 7 8 5มาตั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนก็เป็น2บวก7เท่ากับ9นะครับจากนั้น9บวก9เท่ากับ18ลงท้าย8ก็เลข8นะครับวิ่งบน2เลขทำได้9และ8ผลออก3 8 8 0 6ก็มาเลขเบิ้ลนะครับ10บนแล้วก็หน่วยบนเลข8ตัวเดิมนะครับก็เป็น8 8 2ตัวเลขนะครับ ก็มาเลขเบิ้ลก็เข้าไป ก็อธิบายตามสูตรตัวเลขนะครับ ก็มีที่มาที่ไปก็สามารถเช็คสูตรได้นะครับ ว่าทางช่องเราพิมพ์ตัวเลขผิดหรือไม่นะครับบางครั้งก็อาจจะมีการรีบ ก็อาจจะมีการผิดพลาดได้ก็ช่วยเช็คดูด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เช็คดูแล้วก็ตรงตามนี้นะครับ ต่อไปก็นำ2 1 3 3 8 8 0 6นำมาตั้งก็ใช้หลักร้อยบนบวกหน่วยบนก็เป็น3บวก8เท่ากับ11ลงท้าย1ก็เลข1จากนั้น1ไปบวก9เท่ากับ10ลงท้าย0ก็เลข0นะครับวิ่งบน2เลขทำได้1และ0ผลออก3 0 9 8 7นะครับเลข0ก็มาเข้าหลัก10บนนะครับ ก็ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับส่วนนี้ก็เป็นการเช็คคำนวณย้อนหลังให้ดูที่มาที่ไปของตัวเลขยาวๆนะครับ สูตรนี้เข้ากี่ครั้งก็ พิจารณาเอานะครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุด สูตรไหนที่ตัวเลขน่าจะมาก็นำมาแบ่งปันให้สมาชิกได้รับชมทางช่อง YouTube we พารวยก็หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนนะครับถ้าไม่ชื่นชอบก็แค่มองผ่าน ไปแค่นั้นนะครับ สำหรับตัวเลขก็เข้าไปที่เลข0นะครับต่อไปก็นำ2 5 1 3 0 9 8 7นำมาตั้งก็ใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบน ก็เป็น3บวก9เท่ากับ12ลงท้าย2ก็เลข2 2บวก9เท่ากับ11ลงท้าย1เอาเลข1วิ่งบน2ตัวเลขทำได้2และ1นะครับผลออก3 5 2 2 0นะครับในวันนี้เลข2ก็ไปเข้าหลักหน่วยบนนะครับ ส่วนก็มาข้างล่างด้วยนะครับ10ล่าง เลข2ก็มานะครับ2ตัวเลข ก็ลงจริงเข้าจริงนะครับส่วนนี้ ก็เข้าไปที่เลข2นะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับ สำหรับการบรรยายก็มาบรรยายที่ ชายหาดนะครับแห่งหนึ่ง ติดกับทะเลนะครับมีเสียงลม เสียงคลื่นพัดมาบรรยากาศดีมากนะครับ มองดูทะเลสีครามนะครับ คลื่นซัดมา หาดทรายขาวนะครับผมก็นั่งอยู่ใต้ต้นมะพร้าวนะครับ ลูกมะพร้าวก็เป็นมะพร้าว น้ำหอมด้วยครับ รสชาติก็อร่อยอร่อยนะครับก็ดื่มน้ำแล้วก็สดชื่นนะครับ ในวันนี้ก็ทำได้5และ4นะครับผลออก9 3 9 2 0 6ก็หลุดนะครับในวันนี้ ก็หลุดไปนะครับ ก็ไม่เข้านะครับในวันนี้นะครับ ก็ ชื่นชมหาดทรายขาวนะครับก็อยู่เป็นเกาะนะครับ ก็ไม่มีผู้คนนะครับผมก็ ขับเรือออกมา พักตากอากาศคนเดียวนะครับที่เกาะแห่งนี้ ก็ไม่มีผู้คนนะครับเกาะเล็กๆนะครับ ก็มาบรรยายที่เกาะแห่งนี้นะครับ เกาะส่วนตัวนะครับ ต่อไปก็นำ50739206นำมาตั้งนะครับ ก็เป็น3บวก2เท่ากับ5นะครับ ได้5และ4เหมือนเดิมนะครับ5บวก9เท่ากับ14ลงท้าย4เลข4นะครับ วันนี้ออก2 4 6 9 1นะครับ หลังจากที่หลุดไปนะครับในงวดก่อนนะครับ ก็กลับมาเข้าแล้วครับเลข4ครับ ก็มาตามสัญญา มาตามหัวใจเรียกหา เมื่อลมหนาวหวนมา จะตื่นจากหลับไหล <laughs> ก็ร้องเพลงไปด้วยนะครับ ก็บรรยายไปด้วยนะครับ สำหรับแนวทางก็เข้าไปที่เลข4นะครับ ซึมเศร้าอยู่นานวัน สิ้นกำลังทั้งกายใจ ก็เข้าไปแล้วครับต่อไปก็นำ94924691นำมาตั้งนะครับ ลองไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขาอีกนะครับ ก็ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับ ก็เป็น2บวก6เท่ากับ8นะครับ จากนั้น8ไปบวก9เท่ากับ17ลงท้าย7ก็เลข7นะครับ วิ่งบน2ตัวเลขทำได้8และ7นะครับ ถ้าเลข7ดับก็เหลือ8ตัวเดียวนะครับ ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ เลขดับคือ7ถ้า7ดับจริงก็เหลือ8ตัวเดียวนะครับเลขวิ่งบน 16/7/68 ก็รอผลออกนะครับ ว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทาง และเพื่อความบันเทิงนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็รับชมรับฟังเพื่อไม่มี ใครล่วงรู้นะครับ ตัวเลขจะอะไรดังนั้นก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย ขอบคุณทุกคนและก็สวัสดี